ฉันไม่ควรมาหรือเปล่านะ
มินจี ทางนี้
ปกติไฮเยราก็เป็นคนแต่งตัวอยู่แล้ว แต่วันนี้เธอดูเซ็กซี่กว่าปกติฮะ
เธอมาเร็วเชียวนะ
ฉันรีบมาน่ะ แต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบเที่ยวคลับน่ะ เราไปบาร์แทนไม่ได้เหรอ
ก็ได้ ไปหาอะไรดื่มกันเถอะ
จริงเหรอ
แน่นอนสิ ไปสนุกกันเถอะ
อืม
องค์หญิงมินจีเชิญเลยเพคะ
ไฮเยรายายคนโกหก
ฉันเตรียมไว้ล่วงหน้าสำหรับองค์หญิงมินจีเลยล่ะเชิญนั่งเพคะ
ฉันไม่ได้บอกว่าไปบาร์หรือไง
อ๋อตอนใดที่ขายเครื่องดื่มก็เป็นบาร์แล้วล่ะมาดื่มกันเถอะ
ฉันยิ่งอารมณ์เสียเรื่องมินเจกับยูนายังจะพาฉันมาคลับอีก
มินจีเป็นอะไรไป ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้สิ ฉันเริ่มเมาแล้วมั้ง
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ อารมณ์เสียอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วล่ะนะ
ไม่หรอก สเปคผู้หญิงของยูนา คนที่เธอเคยคบด้วย ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันมันโง่เง่าจริงๆ
นี่ ฉันเลิกกับฮันจีฮุนแล้วนะ
อะไรนะ ฉันคิดว่าจริงๆ แล้วฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าความรู้สึกของตัวเองแล้วล่ะ ฉันกำลังจะไปสารภาพกับคนที่ฉันชอบจริงๆ เพราะงั้นฉันเลยพยายามที่จะสารภาพออกไป แต่มันไม่ง่ายเลย ฉันคิดว่าฉันอาจจะสายเกินไปแล้ว ฉันควรทำยังไงดี <laughs> ช่างเถอะ ขอบใจที่ฟังฉันมานะไฮเยรา เดี๋ยวฉันคงคิดออกเองล่ะ ฉันทำได้อยู่แล้ว
เธอแน่ใจเหรอ ว่าเธอจะหาทางได้นะด้วยตัวเองนะ
ไฮเยราเธอว่าอะไร เสียงดังเกินไปฉันไม่ได้ยินเลย
มินจี
ฮะ
ตั้งสติสิ ถ้าเธอไม่ใช่คนโง่อย่างฮันจีฮุน พวกเขาก็จะยอมรับเธอเอง
ฮะ ทำไมล่ะ
เธอเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมเนี่ย
อ้าเวียนหัวใช่ไหมฉันดื่มเยอะไปอีกแล้ว กลิ่นบุหรี่เยอะนะพังอยู่นะทำไมเธอถึงมาช้าจังล่ะ
ฉัน ใช่แล้วจ้า ยูนามารับแล้วกลับบ้านกันเถอะนะ ไปกันเถอะอยากทำอะไรก็ได้ตามใจเธอเลยนะ เฮ้ย คิมินจี
ฮะ
เธอแยกฉันกับคนอื่นไม่ออกหรือไง
เอ๊ะ ยูนา